JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ครูครับพักกินยาได้ไหมครับพักกินยาคูอะครับ
ได้ครับได้
จะบอกเลยนะยาคูหมดครับ
นี่ไง
สองวัน
ครูนี่ไงนม
เดี๋ยวบ่าย 2:10ค่อยเข้ามา
นี่ไงครูนม ครูอย่าเล่นเกมตอบคำถาม
เดี๋ยวครูมีเรื่องจะถามอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวครูจะมีเรื่องจะบอก ห้องเรา
ว่าไงคะ
เรื่องการพูดการจากับคุณครูนะครับมีคุณครูเขาบอกมาว่าห้องเนี้ย พูดจากับครูไม่ดีเลย ไม่มีหางเสียงนะครับไม่มี สัมมาคารวะคุณครูคุณครูเขาสอนอยู่ไม่มีพูดครับค่ะเลย อย่างคุณครูดูเมื่อกี้เนี่ยคุณครูเห็นเลย นะ คุณครูอ่ะ ไม่
อนุวัฒน์นี่ประจำเลยครู
ค่ะครูเนี่ย ไม่ใช่พูดแบบสั้นๆห้วนๆนะต้องพูดเราต้องมีหางเสียงนะเวลา พูดแล้วเราจะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เขานะครับเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยน่ารัก น่าเป็นคนน่ารักเป็นคนดีเป็นคนตั้งใจเรียน นะครับเพราะว่า เรามีความเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การพูดคุยกับคุณครูหรือว่าคุยกับเพื่อนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ คุยกับเพื่อนเราก็ต้องพูด ดีๆ นะครับ พูดแทรกพูดอะไรด้วยนะ เรื่องพูดแทรกพูด ต่างๆอะไรเนี่ยต้องไม่มีแล้วนะครับรอให้เขาพูดเสร็จก่อนแล้วเราค่อยเปิดไมค์บอกคุณครูเขา นะครับ
หนูเป็นอิสลามค่ะ
แล้วพิมพ์แชททำไมอ่ะเดี๋ยวปิดแชท
โคตรอร่อยครับ
หนูเป็นอิสลามค่ะ
ปิดแชทแล้ว
ครูเวลาพีเขาอ่ะ
โคตรอร่อยเลย
เขาชอบบอกว่า ไม่มีหนังสืออ่ะอย่างเงี้ยเขาไม่มีหางเสียงไงครู
พูดต้องมีหางเสียงนะทุกคนเลยแหละไม่ใช่แค่พี
เขาจะแบบ
แล้วพอเขามาเรียนหนังสือแล้วเขาก็กรี๊ดครับ
เสียงโทแหลมมากเลยค่ะครูเวลาพูดทีหูหนูกำลังจะแง
ถ้าครับผมแสบหูแล้วครับ
บอกว่า
เอ็งคิดเหมือนเราเลย
ผมจะบอกว่า
เสียงเหมือนคนใต้อ่ะครูเสียงเหมือนคนใต้เสียงหน่อย
ผมจะบอกว่าชีเวลาพูดชีเขาไม่ค่อยมีขัดกับครูนะครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้ค่าการบ้านเดี๋ยวบ่าย 2:30ก็ปล่อยละ เอาไหมหรือว่าอยากเล่นเกม
เล่นเกมอาวุธค่ะ
อยากเล่นเกมครู
พูด
เอาค่าการบ้านก่อนนี่มีการบ้านไหมครับวันเนี้ย
เล่นเกมค่ะ
ไม่มีค่ะ
วิชาครูแป๋วครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
ว่างเปล่าค่ะ
ไม่มีค่ะ
วิชาแป๋วคณิตศาสตร์นะ
ไม่รู้ค่ะ
ถ้าครูแป๋วไม่ใช่
ส่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ยครูปิดแชทได้ไหมฮะ
ครับสิ่งแวดล้อมครับ
การบ้านใช่ไหม
ไม่ครูแต่ครูแป๋วต้องมีตัว
ภาษาอังกฤษครับ
สิ่งแวดล้อมนะ
แต่
ภาษาอังกฤษ
ครับสิ่งแวดล้อมครับ
สิ่งแวดล้อมให้ทำอะไรครับสิ่งแวดล้อม
ต้องมีตัวลอกด้วยแต่ไม่มีตัวลอก
ให้เขียนครับ9 ข้อครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ครับ
ครู
ให้ทำนะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
9 ข้อครับ
หน้าไหน
ภาษาอังกฤษในสมุดครับ
ทำอะไร
I don't know.
โอ้โหโอ้โห
ภาษาอังกฤษทำในสมุดทำเรื่องอะไร
ในสมุดทำเรื่อง ผมดูก่อนครับ
มีคณิตอีกเปล่า
ใน ให้วาดรูปว่า ในสัปดาห์ในสุดสัปดาห์นี้จะทำอะไรครับ
ในสัปดาห์นี้จะทำอะไร
ใช่ในสุดสัปดาห์นี้ทำอะไรครับ
ให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สิ่งแวดล้อมผมส่งไปให้แล้วครับ
แล้วมีคณิตศาสตร์เปล่าคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์มีครับ
ไม่มีครับ
อ๋อมีสองวิชาเนาะ
โอ้โห
ครับสิ่งแวดล้อมผมส่งให้แล้ว
วันนี้มีซีเข้ามาเรียนห้องเราไหมซี
ไม่ครับติดต่อไม่ได้ครับ
ไม่
อ้าวครูวันนี้ครูส่งลิงก์ให้เขานึกว่าเขาเข้ามา เขาไม่ได้อ่านแชทครูตั้งแต่7 โมงแล้ว
แล้วเขาอ่านหรือ
แล้วครูมีไลน์เขาด้วยเหรอครับ
มีเพิ่งมีเมื่อวาน
ครูไปเอามาจากไหนเหรอครับ
ครูพิมพ์ส่งมาให้ อันนี้ทำอะไรเนี่ยอันเนี้ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ทำอะไรครับ
ส่งไปในไลน์แล้วครับ
เดี๋ยวผม
กูแล้วให้ทำอะไรแล้ว
ให้เขียนแค่นี้แหละครูเขียนแค่นี้แหละ
เขียนครับให้เขียนครับ
อ๋อให้เขียนวิธีขั้นตอน เสร็จหรือยัง ใครยังไม่
ยังเลยครับ
ยัง
ยังไม่ได้เขียนเลยไม่ได้เริ่มสักตัวเลยครับ
อีก ยังครับ
เดี๋ยวทำ
อีก ข้อครับอีกสามข้ออีกสามข้อครับ
เดี๋ยวครูทำให้ เดี๋ยวครู โชว์ให้
ผมไม่ได้ทำจริงๆ
ใครที่ทำก็แคปไว้นะ
อย่าโชว์หน้าผมนะ
แคปไว้ เดี๋ยวครูส่งมาในกลุ่มด้วย
อาซีปอมเอ้ยอะไรอ่ะ
ป้องหน้าปกป้องโชว์ที่กลุ่มวะ
ไม่ได้โอ้ลูกตีน
<laughs> <laughs> เห็นกัน
อุ้ยคุณว่าผมมันหล่อเกิน
เออ หน้าหล่อไง
กูเอาลงกลุ่มไม่ได้
ลงไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว
ภาพแรกคือแบบปิด <laughs> ขำภาพแรกสุดแล้วอะ
ไม่ทันแล้วสายไปแล้ว ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะค่อยเล่น ครับ
ครูครับ
หน้าเขาเหวออ่ะหน้าเขาเหวอบอกว่าเอ้ยทำอะไรอะ
ครูครับ แหววเกินไปหรือเปล่า
ช่วยไม่ได้มันหล่อเกินอ่ะ
ครับมันสีชมพูเกินไปไหมครับ
หล่อตรงไหนหน้าเหวอแบบ
ไม่หล่อจะตาย
โอ้ยอะ
หน้าเหวอเลย
หน้าเองโคตรตึงอ่ะ
หน้าก็ตึง นี่
โอ้ยเอ็งอย่าบูลลี่หน้ามันดิหน้าเราจะหล่อ
หาเรื่องเหรอหาเรื่อง
โอ้ย น้อยได้
หล่อหล่อหล่อ
อุ้ยตึงแบบตึงโคตร
มันหล่อเกินอ่ะช่วยไม่ได้
ไหนป้องหล่อมากใช่ไหม
แล้วว่าหล่อไง
พูดป้องแบบหน้าอาการแบบกำลังพูดอยู่อ่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เอาไว้ หล่อ
อ้าปากค้างเลย
หนอนตั้ง
หล่อเท่มากหล่อเท่
มือลอยอ่ะ
ช่วยไม่ได้แล้วคนมันหล่อเกิน
เอ้ยพี่ยาขอดูเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำขอดูหน่อย
โอ้ my god Oh my god
แค่นี้อ่ะ รูปนี้ก็หล่อเท่ หล่อ
ช่วยไม่ได้คนมันหล่อเกินนะ
หล่อหล่อ หล่อมาก
Oh my god
หล่อ
ตาเขาเป็นอะไรอ่ะตาเขาปรีอ่ะ
มาก ว่าเหล่ท่อมากเลย เหล่ท่อมาก
ครูไม่ครูเขาจะหลับแล้วเขาจะหลับแล้ว
เหล่ท่อ สุดเลย สุดๆถึงความเหล่ท่อ
เฮ้ยต่อยกล้องด้วยนะเห็นไหมน่ะโมโหอ่ะต่อยกล้องอ่ะ
ต่อยกล้องเลยเหรอต่อยกล้องอย่างนี้เหรอต่อยกล้อง
มันยังไม่ได้ต่อยหรอกครับแค่กดถ่ายรูป
อ๋อ
เดี๋ยวแคปตอนนี้ก่อน เงย
เห็นแต่ทรงผมนะวัยรุ่น
ปิดทำไม ได้แล้วรูปนึง
เค
อ้าว
ตายไปยัง จบจบปัญหา
ถ่ายได้สามรูปเองอ่ะ
คือทุกคำที่มันมีคำว่า .com อ่ะมันมักจะเป็นเว็บสายเว็บตลอดเลย
ลายกลุ่มตลกจังวะ
เสร็จแล้วยังครับ1 2 3
ยังไม่เสร็จนะครับข้อหนึ่งยังไม่เสร็จนะครับ
มันเป็นวิธีการทำอะไรอะครับ
มันเยอะมากครับมันวิธีการประหยัดสิ่งแวดล้อมครับ
มันเป็นวิธีการไป สิ่งแวดล้อม
การดูแลสิ่งแวดล้อม
ครูเปิดให้ขิงดูเมื่อกี้ขิงเขาหัวเราะไม่หยุดเลยครู
ทุกเว็บที่แบบ คือทุกคำที่เราพิมพ์ไปเกิดมี .com ลงท้ายมันก็มีเว็บขึ้นมาอยู่ดี
เฮ้ยเป็นไร
ขิงถ่ายอีกดีถ่ายอีกดี
อาการนะ
ขิง โอเคไหม
ถ้าเกิดพิมพ์ชื่อใบเตยและลงท้าย .com ก็มีชื่อใบเตยแล้วก็ .com มาอยู่ดี
ครูสองให้ดูเมื่อกี้แม่แล้วสองเยอะ
ไปแล้วสมอง
น้ำหมองไปแล้วกู
ไม่ช่วยไม่ได้คนมันหล่อเกิน
หรอ
ก็เพราะมันหล่อไงเพื่อนเลยหัวเราะไม่หยุดเนี่ย
เออใช่มันหล่อไง
<laughs>
แคปได้กี่รูปแล้ววะเนี่ย แบงค์ส่งอะไรเนี่ย
ครูครับอยู่ดีๆแบงค์เขา
คำที่เราพิมพ์
add ไลน์ผมมา
เอา
ไปถ้าเกิด
แล้วเขาก็ไม่ทักอะไรมาเลย
เตอร์บ้างเอาเตอร์บ้าง
เนี้ย
เคสโทรศัพท์ใหม่ก็สวยนะเนี่ย
ขำอะไรอ่ะ
โอ้โหขำยังไม่หยุดอีกเหรอ
เคเคยังขำไม่หยุดเลย แถมมีเว็บ kk.com ด้วย
ขนาดปกป้องเป็นคนแคปนั้นเนี่ยยังแคปหน้าตัวเองไม่ดีเลยนะ
ไปว่าเพื่อนทำไม
ครูชัดลืมเปิดไมค์อ่ะ
ไปว่าเพื่อนเขาทำไม
ใช่บ้ามากดีคนมันหล่อช่วยไม่ได้
ครูเขาหล่อไงเพื่อนเขาขำไม่อยู่เลยน่ะ
ใช่ไหมครูผมหล่อใช่ไหม
อืม
แล้วคนเป็นหล่อช่วยไม่ได้
ไปละไปละ
ออกได้ไหมคะ
วันนี้ ไม่ได้
เสร็จยังครับข้อ1 2 3 แบบ
เพราะครูชัดจะไม่อนุญาต
เปิดไมค์ค่ะเปิดไมค์
ครูชาคะลืมเปิดไมค์ค่ะ
เสร็จหรือยังครับข้อ1 2 3
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
นะ
ยังไม่เสร็จครับเสร็จข้อสองครับ
ข้อห้า
ครูครับข้อสามมัน
ขำจนปอดโยกแล้วครู
แคปไม่หมดอะครับข้อสามอะครับ
และขำอะไรอ่ะ
ขำอีป้องไง
ยังขำปกป้องไม่หายอีกเหรอ
หายแล้ว
สวัสดีครับ
ปล่อยมันบ้าไปอย่างนั้น
กูชัก .com
อ้าวครูระวังลิขสิทธิ์นะครับ
กูแอบเล่น
ระวังลิขสิทธิ์อ่ะ
มันมีปกป้อง .com ด้วย ปกป้อง .com โลกนี้มีปกป้อง .com ด้วย
หมาฝรั่งปากช่วยด้วย ครูครับถ้าเกิดทำความสะอาดถุงพลาสติกแล้วแขวนไว้ให้ที่แล้วคนบ้านอื่นเขาจะมาบอกว่าเฮ้ยบ้านนี้มันรักความ ประหยัดสุดๆเลยอ่ะซักถุงพลาสติกด้วย
<laughs> อ้าวไปข้อ4 5เลยเปล่า
ไปเลยค่ะ
เฮ้ยครูอย่าซูมรูปผมนะ
<laughs> ไม่สูงไม่สูงไม่สูง
ครูมันบังอ่ะไอ้ตรงรูปปกป้องบังอ่ะที่
โอ้แค่คำเดียวเอง ผลิตใหม่เป็นไงคำว่าเป็นไง หรือว่าจะดูหน้าด้วย
ไม่เอา
เออ
รูปมันหล่อเกินดูไม่ได้
หล่อจนเพื่อนเขาเอาไปทำมีมในกลุ่มแล้วเนี่ย
มันหล่อเกิน ไม่ต้องชมมันหล่อรู้อยู่แล้ว
หนูไปนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ คามุย
เยอะมากเลยครับ เพราะว่าแต่ข้อหนึ่งเอ้ยตรงข้อสามแบบไอ้ที่เขาเขียนว่าปิดไมโครโฟนมันเปิดไมโครโฟนมันบังอะครับมันต้องดูต่อครับ
ครูพี่ไปแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คุณแชทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณยายสวัสดีครับ